เดี๋ยวจะพามาดูประตูอัตโนมัติ งบประมาณไม่เกิน 20 บาทอะ <laughs> ถูกมากเผลอๆไม่ได้ใช้ตังค์ด้วยซ้ำไปนะครับผมมาดูการทำงานของเขาก่อนแล้วกันนี่หลายคนมาเห็นแล้วเอ้ย ดีดีจังเลยเดี๋ยวไปทำใช้มั่ง ทำยังไงเหรอก็ชอบถามเนี่ยผมทำคลิปไว้ส่งให้เขาดูด้วย นี่เห็นไหมครับ หลักการง่ายๆครับผมเอาใส่หลักการแรงโน้มถ่วงเนาะเพราะบางทีเข้าสวนก็แบบเข้ามาอย่างเงี้ยขี้เกียจเดินไปเดินไปลืมเลย ลืมปิดมันก็จะมาลงแมลงเข้าอ่ะเนาะ ก็จะมีอุปกรณ์ ขวดน้ำครับขวดน้ำใหญ่นิดนึงประมาณ 1.5 ลิตรนี่แหละน้ำหนักกำลังถ่วงให้ดี จะให้ปิดเร็วแค่ไหนแรงแค่ไหนแล้วก็ใส่น้ำนะครับผมตอนนี้ประตูด้วยความว่าประตูมันเบามันเล็ก มันไม่ได้ฝืดมากแล้วก็ใส่น้ำประมาณนี้ก็ได้ครับ1/4ของขวดเนาะแล้วทีนี้ก็จะมีตัวที่สำคัญก็คือพวกนี้เหมือนชุดลอกเขานะครับผม ใช้วัสดุที่ลื่นๆหน่อยหรือไม่ใครไม่มีก็ใช้ลวดเส้นใหญ่ๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็เชือกที่ เป็นกลมๆลื่นๆนะครับผมตัวนี้ขนาดไม่ลื่นมันก็ยังใช้งานได้นะเป็นแบบเนี้ย แล้วก็จุดสำคัญอีก ตรงนี้ก็เป็นอย่างนี้ครับผม ใช้ลวดมาขดเป็นตะขออย่างนี้ก็ได้หรือไม่ก็ใครที่มีงบหน่อยใช้ลอกก็ได้นะครับผม ทำมุมให้มันดีๆหน่อยนิดนึงนะครับให้มันนะ ดูอย่างเงี้ยลื่นได้ แล้วก็ยึดกับขอบประตูนะครับผมขอบประตูอย่างเงี้ย ผมก็เอาง่ายๆเลย ยึดใส่น็อตหมุน อัดเข้าไปนะครับผมง่ายๆเห็นไหมเวลาคำนวณก็เปิดประตูให้สุดก่อนเปิดประตูให้สุด แล้วก็มาดูขวดน้ำเราว่าโอเคมันชนหรือเปล่า ถ้ามันชนคานก็ต้อง เพิ่มความยาวของเชือกหน่อย นะครับผมแต่ตัวนี้มันพอดีนะครับผมปิดเข้าสนิทปุ๊บ ขวดน้ำยังห้อยต่องแต่งอยู่ยังไม่ถูก พื้นนะครับผมก็ถือว่าโอเคถ้าเกิดมันไปตั้งบนพื้นแล้วประตูมันก็จะค้างอยู่อย่างเงี้ย มันจะค้างอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันไม่ลงสุดเนาะถ้าเกิดมันลงสุดปุ๊บมันก็จะถ่วงลงประมาณนี้เห็นไหมง่ายไหมครับ ง่ายนะ <laughs> ทำเองก็ได้ง่ายจัง ถ้าใครชอบก็กดหัวใจให้หน่อยนะครับผม ถ้าใครทำไม่เป็นก็กดแชร์ไปให้แฟนทำให้ก็ได้นะคุณผู้ชายน่าจะทำได้สาวๆอาจจะ มันติดยังไงเหรออะไรยังไม่รู้นะครับผม โอเคหรือไม่ก็สงสัยก็คอมเมนต์มาถามได้ครับผมมาคุยกับผมหน่อย อันนี้คนคุยด้วยเหงา สุดท้ายก็ถ้าเกิดดูมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณแล้วกันนะครับผมครับ